โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีของใหม่มารีวิวนะครับวันนี้เราจะมาดูแกะกล่องเจ้า Amex American Express <coughs> Platinum นะครับเป็น Platinum card นะครับพอดีเที่ยวนี้ทำแล้วก็ทำบัตรเสริมให้สองคนแม่ลูกอีกคนละใบนะครับก็เก็บไว้ใช้น่าจะใช้เล้าใช้อะไรไปต่างประเทศนะมาแกะกล่องกันดูนะครับในกล่องก็จะเป็นกล่องค่อนข้างสวยหรูนะ ก็จะเป็น American Express Platinum ตัวนี้เป็น Platinum นะแกะกล่องมาก็จะมีกระดาษปิด แล้วก็จะมีเจ้ากล่องใส่บัตรค่อนข้างหรูหรา ก็จะเป็นบัตร Amex Platinum นะบัตรนี้เนี่ยมันจะเป็นบัตรไม่ใช่พลาสติกนะ มันจะเป็นกึ่งเหล็ก จะเป็น Amex Platinum นะครับสิทธิประโยชน์ ก็วิธีการทำบัตรอย่างที่บอกไปก็คือ ต้องมีรายได้ขั้นต่ำทั้งปีประมาณ1.2 ล้านนะแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปี 40,000แต่ 40,000เนี่ยก็มีbenefit ค่อนข้างเยอะนะครับมีเดี๋ยวมี priority pass มีอะไรหลายๆอย่างก็ลองทำดู แต่ก่อนเคยถืออยู่แล้ว ถือเมื่อ 20 กว่าปีแล้ว อันนั้นจะเป็นสีเขียวนะแล้วก็ไม่ได้ใช้ไปนานแล้ว ก็เลยทำใหม่รอบหนึ่งนะรอบนี้ก็ลองทำดู เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูเพราะเดี๋ยววันที่ 20 ไปฮ่องกงว่าจะลองไปใช้ดูว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะดูว่า ร้านถ้า benefit มันมีเยอะขนาดไหนแล้วเดี๋ยวมาลองรีวิวกันรอบต่อไปครับ